بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับบทนี้มีชื่อว่าอัลวะฟาบิลอะฮดีนั่นก็คือการรักษาสัญญานะครับและการปฏิบัติตามอามานะห์หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับวัจตินาบุลคียานะห์และจะต้องออกห่างจากการ บิดพลิ้วนะครับหรือการคดโกงด้วยนะครับมีหะดีษอยู่2บทด้วยกันนะครับบทที่1อันอับดุลลาฮิบนุอัมรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับได้มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้บอกว่าอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอัรบะอุนมันกุนนะฟีฮิกานะมุนาฟิกันคอลิซันท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามนะครับผู้ใดก็ตามมีสี่คุณลักษณะดังต่อไปนี้ในตัวเขาคนคนนั้นเนี่ยเป็นมุนาฟิกแบบ โดยสิ้นเชิงเลยเป็นมุนาฟิกเลยนะครับมุนาฟิกในที่นี้เป็นมุนาฟิกแบบไหนเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนท้ายนะครับใครที่มีสี่ลักษณะนี้คนคนนั้นน่ะตัวของเขาน่ะ คือมุนาฟิกนะครับในการปฏิบัติว่ามันกานัตฟีฮิคัศละมินฮุนนะกานัตฟีฮิคัศละตุนมินันนิฟากฮัตตายะดะอะฮาและผู้ใดก็ตามที่มีคุณลักษณะหนึ่งลักษณะใดในสี่ประการต่อไปนี้คือหมายความว่าไม่ได้ทำทั้งสี่อย่างแต่มีหนึ่งในสี่อาจจะมีสองอาจจะมีสามอาจจะมีหนึ่งนะครับคนคนนั้นก็จะมีลักษณะของมุนาฟิกในตัวของเขาจนกว่าเขาจะละทิ้งมุนาฟิกคือใครพี่น้องมุนาฟิกคือคนที่หน้าไหว้หลังหลอกซึ่งมุนาฟิกที่เรารู้จักกันที่เป็นมุนาฟิกในยุคสมัยท่านรอซูลน่ะ พวกมุนาฟิกีนน่ะใช่ไหมครับในยุคสมัยท่านรอซูลเป็นยังไงพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าอินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิลอัสฟัลิมินันนาร์อัลลอฮ์บอกว่าแท้ที่จริงบรรดามุนาฟิกีนน่ะบรรดาผู้ที่หน้าไหว้หลังหลอกบรรดาผู้ที่กลับกลอกเนี่ยพวกเขาจะได้อยู่ในนรกชั้นต่ำที่สุดนะครับซึ่งลักษณะของมุนาฟิกีนในยุคสมัยท่านรอซูลน่ะพวกเขาเป็นมุนาฟิกแบบอิอติกอดี อิอติกอดีแปลว่าเป็นมุนาฟิกในหัวใจในหลักความเชื่อมั่นเช่นเขา เกลียดชังศาสนาเกลียดชังท่านรอซูลเกลียดชังบรรดาผู้ศรัทธาแต่เก็บไว้ในใจใช่ไหมแต่แสดงออกว่าโอ้รักท่านรอซูลรักอัลลอฮ์รักบรรดาผู้ศรัทธาแต่เก็บความเครียดแค้นไว้ในใจสองเวลาที่เห็นมุสลิมได้รับความยากลำบากพวกนี้ดีใจ ดีใจสะใจแต่เมื่อไรที่เห็นมุสลิมได้รับชัยชนะจะรู้สึกโกรธแค้นนะครับนี่คือมุนาฟิกที่ซ่อนเร้นนะครับคือมุนาฟิกใหญ่นะครับส่วนมุนาฟิกในหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในนี้หมายถึงมุนาฟิกที่เป็นมุนาฟิกเล็กๆที่ไม่ถึงขั้นมุนาฟิกใหญ่แปลว่าแตกต่างตรงไหนใครที่มีความเชื่อแบบชนิดที่หนึ่งคือมุนาฟิกในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยตกศาสนา ใช่ไหมแต่มุนาฟิกเล็กเนี่ยคือคนที่กระทำการงานเหมือนกับพวกเขาแต่ความเชื่อไม่ได้เหมือนพวกเขานะแต่มีการปฏิบัติที่เหมือนพวกเขาในลักษณะเช่นนี้ไม่ตกศาสนาแต่ความดีของเขานั้นจะลดน้อยลงนะครับการอีหม่านของเขาจะลดน้อยลงนะครับซึ่งใครพี่น้องทำอะไรบ้างในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกอิซาตุมินะคอนเมื่อใดก็ตามที่เขาได้รับความ รับผิดชอบได้รับมอบหมายหน้าที่ได้รับความไว้วางใจคอนเขาก็ทำให้เสียความไว้วางใจคอนแปลว่าบิดพลิ้วคดโกงนะครับนี่คือลักษณะของมุนาฟิกที่หนึ่งสองวะอิซาฮัดดะซะกะซะบะเวลาที่เขาพูดเขาก็จะโกหกใช่ไหมครับเวลาที่เขาพูดเขาก็จะโกหกสอง วะอิซาอาฮะดะกอดะเราะเวลาที่เขาทำสัญญาตกลงกันเขาก็จะละเมิดสัญญา นะครับและประการสุดท้ายว่าอิซาคอซอมะฟะจเราะเวลาที่เขาโต้แย้งกันเขาจะพูดด้วยกับถ้อยคำที่น่ารังเกียจนะครับหรือจะใช้เล่ห์ใช้กลในการโต้แย้งโต้เถียงกันฉะนั้นนี่เป็นคุณลักษณะของการกระทำของพวกมุนาฟิกหรือพวกที่กลับกลอกฉะนั้นท่านรอซูลบอกว่าใครก็ตามที่มี4อย่างนี้ในตัวคนคนนั้นคือการงานของมุนาฟิกเลยทำการงานเหมือนมุนาฟิกเลยแต่ใครก็ตามที่เขาอาจจะมี1มี2มี3แสดงว่าตัวเขามีลักษณะหนึ่งที่เหมือนกับการกระทำของพวกมุนาฟิกฉะนั้นเขาจะไม่รอดพ้นจากคุณลักษณะเช่นนี้จนกว่าจะละเลิกจากการกระทำนั้นนะครับหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอายะตุลมุนาฟิกซะลาซุนนะครับสัญลักษณ์ของมุนาฟิกเนี่ยมี3อย่างคือสัญลักษณ์ของการปฏิบัติของเขาใครที่ทำ3อย่างนี้หรือ1ใน3นี้เขาได้ทำเหมือนการงานของพวกมุนาฟิกนั่นเองคืออะไรพี่น้องอิซาฮัดดะซะกะซะบะเมื่อเขาพูดเขาก็โกหกวะอิซาวะอะดะอัคลฟะเมื่อที่เขาสัญญาเขาก็บิดพลิ้วสัญญาไว้เขาก็ไม่ทำตามวะอิซาตุมินะคอนเวลาที่เขาได้รับความรับผิดชอบได้รับความไว้วางใจได้รับมอบหมายเขาก็คดโกงเขาก็บิดพลิ้วต่อหน้าที่ของเขาฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เรารู้ถึงอะไรครับท่านรอซูลสอนให้เรานั้นมีมารยาทที่ดีงามสอนให้เรานั้นเป็นคนที่ปฏิบัติตามหลักการศาสนาที่ดีงามที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือการพูดจริงการรักษาสัญญาใช่ไหมครับที่สิ่งที่สำคัญและท่านรอซูลได้เตือนให้เราระวังจากมารยาทหรือการกระทำที่น่ารังเกียจนะครับที่ตรงข้ามกับการพูดจริงคือการโกหกการรักษาสัญญาคือการบิดพลิ้วการทิ้งหรือการคดโกงต่อหน้าที่ที่เราได้รับความไว้วางใจนะครับประการที่สองศาสนาได้เตือนเราให้ระวังจากการที่มุสลิมคนหนึ่งคนใดจะลอกเลียนแบบจะกระทำในสิ่งที่มันเหมือนกับพวกมุนาฟิกีนเหมือนกับพวกกลับกลอกในยุคสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาปฏิเสธนะครับเก็บความปฏิเสธไว้ในใจเก็บความเกลียดชังไว้ในใจแต่แสดงออกมาซึ่งความรักและความหวังดีนะครับและประการที่3จุดมุ่งหมายของการกลับกลอกหรือนิฟากหรือนิฟากในหะดีษ2บทนี้หมายถึงการปฏิบัติฉะนั้นในที่นี้หมายถึงใครที่ทำเช่นนั้น ใน4อย่างนี้หรือ3อย่างนี้ที่เราได้บอกเอาไว้เขาได้ทำในสิ่งที่เหมือนกับพวกมุนาฟิกเคยกระทำนะครับในการงานไม่ได้หมายถึงหลักความเชื่อมั่นในหัวใจและประการถัดมาท่านรอซูลได้เตือนให้เราระวังจากคุณลักษณะทั้ง4ประการนี้เพราะนั่นคือสัญลักษณ์ของพวกมุนาฟิกคือสัญลักษณ์ของการกลับกลอกเช่นเดียวกันนะครับและประการที่5สิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกเราว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้เราสัญญาเอาไว้และเราบิดพลิ้วในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงเมื่อเราตกลงสัญญากันและเราเนียดในใจไม่ทำหรอกเห็นไหมอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ จะทำอินชาอัลลอฮ์พูดแบบนี้แต่ในใจเนี่ยตั้งใจแล้วที่จะไม่ทำใช่ไหมครับตั้งใจแล้วที่จะไม่ทำฉะนั้นการที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนสัญญานั่นคือลักษณะที่เราจะต้องระวังแต่หากว่าเราสัญญาไปแล้วแล้วเราก็ตั้งใจจะทำแล้วแต่สุดท้ายเกิดอุปสรรคใช่ไหมครับแล้วเราไม่สามารถทำได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนหะดีษที่ท่านรอซูลบอกว่าอะไรพี่น้องบอกใครที่เป็นหนี้สินใครที่เป็นหนี้แล้วเขาตั้งใจที่จะชดใช้หนี้ใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถไปหามาได้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือให้เขาหามาจนได้เพราะเขาตั้งใจที่จะชดใช้แต่ใครที่ตั้งใจที่จะไม่ใช้ตั้งแต่แรกอัลลอฮฺจะให้เขาได้รับกับความพินาศนะครับฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้เตือนเราไว้ใน2หะดีษทั้งบทสองบทนะครับส่วนอามานะห์หรือหน้าที่รับผิดชอบในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่มนุษย์ได้รับมอบหมายทั้งสิ่งที่เป็นสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์และสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพี่น้องของเราฉะนั้นในที่นี้หมายรวมไปถึงทุกอย่างนะครับฉะนั้นนี่จึงเป็น2ประการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเรานะครับเพราะนี่คือคุณลักษณะที่น่ารังเกียจและคือคุณลักษณะที่อันตรายที่เราจะต้องละทิ้งนะครับส่วนความหมายอีกความหมายหนึ่งพี่น้องในหะดีษทั้งสองบทนี้ที่หมายมีความหมายครอบคลุมถึง2การงานทั้งสองหะดีษบทนี้หมายถึงการที่คนคนหนึ่งนั้นแสดงหรือปฏิบัติการงานภายนอกเนี่ย นะครับการทำภายนอกเนี่ยต้องการให้คนเห็นใช่ไหมครับแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วเวลาไม่มีคนเนี่ยเราไม่ทำ ต่อหน้าคนเราแสดงว่าเรารักษาละหมาดรักษาอิบาดะห์รักษาการอ่านกุรอานใช่ไหมครับกระทำต่อหน้าคนแต่ลับหลังคนไม่ทำอะไรเลยฉันไม่อยู่บ้านก็ไม่อ่านกุรอานละหมาดก็ไม่อ่านอะไรก็ไม่ทำแต่เวลามีคนเราทำอันนั้นนี่ก็คืออีกความหมายหนึ่งของการที่มีคุณลักษณะเหมือนกับพวกมุนาฟิกหรือการกลับกลอกหรือพวกกลับกลอกนั่นเองฉะนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเรานะครับและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการมีมารยาทการมีคุณลักษณะหรือการงานที่เหมือนกับบรรดาคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงโกรธกริ้วนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสัญญาไว้ว่าจะลงโทษพวกเขาในนรกชั้นต่ำที่สุดฉะนั้นขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงปกป้องพวกเราให้พวกเรานั้นมีอีหม่านที่สมบูรณ์และรอดพ้นจากคุณลักษณะหนึ่งลักษณะใดของพวกมุนาฟิกีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม